ผมมีไอเทมมาป้ายยา หลายคนที่มีเวลาเลี้ยงปกติมันดีละเช็ดน้ำตากแดดออกกำลังกายปั้มอะไรมันดีมาก แต่คนทำงานหรือคนที่ไม่มีเวลาแต่อยากเลี้ยงใจมันรัก อ่ะกลัวไก่มันน้ำเลี้ยงสู้ไม่ได้ กลัวมันขาดสารอาหาร ขาดวิตามินกล้ามเนื้อลีบหน้าไม่แดงสด ตัดปัญหานั้นทิ้งได้เลย ยาขวดแดงเนี่ย GZ เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยใช้จะเข้าใจ ใช้ง่ายใช้ได้ผลจริงและก็เลี้ยงดีใน GZ มันก็จะประกอบไปด้วยพวก เวลโปรตีนธาตุเหล็กแคลเซียม โพแทสเซียม วิตามินรวมต่างๆที่พอดี คือร่างกายกินแค่นี้มันก็เพิ่ม เข้าไปส่วนอาหารสดก็จะมีพวกไข่แตงกวาอะไรเนี่ยเรากินได้ปกติซึ่งแล้วแต่สูตรเลย แต่มันมีไอเทมหนึ่งที่ผมอยากป้ายมากๆอยากให้หลายคนได้ลองไม่ว่าคุณจะเลี้ยงแบบมีเวลาหรือไม่มีเวลา ถ้าคุณเลี้ยงแล้ว คุณซ้อมคุณปั้มคุณออกกำลังกายแล้วแต่มันยังไม่ได้ดังใจบินไม่ดีเหมือนดังใจ นี่ครับ นี่คือตัวช่วย Empower นี่คือสารพลังงาน ไอสารพลังงานตัวนี้มันจะเป็นรูปแบบสะสมแบบอิ่มตัว ค่อยๆดึงออกมาใช้และก็มีพวกที่ช่วยฟื้นฟูแบบเฉียบพลันก็คือไก่เราซ้อมเราปั้มเรามาพัก3วันโอ้โหกินข้าวเท่าเดิมกินอาหารเท่าเดิม แล้วมันจะฟื้นฟูกำลัง แคลอรี่ต่างๆที่มันหายไปได้ยังไง ไอตัวนี้ครับจะช่วยเข้ามาชดเชย กำลังงานที่เสียไปแล้วเก็บสะสมเก็บล็อกกำลังงานนำพาออกซิเจนให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเซลล์ได้ดีขึ้นฟื้นฟูเซลล์ที่มันตายเซลล์ที่มันลีบนะครับทำให้ไก่มันคึกมันสดหน้ามันแดงดี มันมีพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วพวกยาที่ ช่วยในการ บำรุง จัดเก็บ สารพลังงานไว้ใช้ในการต่อสู้ไอตัวนี้แหละครับ Empower กินยังไง ผมแนะนำนะบางคนเห็นมันมีหลอดบีบจะเอาแบบนี้ให้ไก่กินผมไม่แนะนำ ผมแนะนำให้ใช้ไซลินนะครับดูด ขึ้นมา3 cc ให้กินตอนเย็นช่วงพักก่อนออกชน3วันและตอนเช้าก่อนไปชนอีก3 cc โอ้ แค่นี้ครับ ชุดนี้700 บาทเนี่ยเลี้ยงได้5ตัว ต่อรอบ21วันพี่คิดดู ถ้าพี่เลี้ยงแค่3ตัวมันก็ได้เป็นเดือนนะครับเดือนกว่าๆด้วย อันเนี้ยประหยัดและได้ผลจริงไม่เสียเวลาด้วย น้ำเลี้ยงคุณจะสู้เขาได้แน่นอนไก่คุณจะสดจะคึกแล้วเพื่อนคุณจะแปลกใจว่า คุณใช้อะไร ไอ Empower เนี่ยความลับที่อยู่เบื้องหลังหลายคนนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจก็ ทักแชทมาโอเคนะครับฝากไว้ด้วยตัวช่วยดีๆที่ทำให้การเลี้ยงไก่มันง่ายขึ้นขอบคุณครับ